กลับกรุงเทพกันนะครับวันนี้ก่อนกลับผมก็ไปตัดผักมานะฮะผักปลอดสารพิษจาก Mik Mountain นะครับผมที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผักที่ตัดมาเดี๋ยวจะไปฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมที่ที่กรุงเทพนะครับ ไปฝากที่กองถ่ายนะครับ เยอะมาก นี่โอ้เงี้ยฮะผลผลิตจาก Mik Mountain นะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ถุงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปแจกพี่ๆกันนะครับ มา ผมจะตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะติดติดโดรนไว้ แล้วกล้องจะไปเอง <laughs> ผมจะนั่งอยู่เฉยๆสวัสดีทุกคนครับโอ้กำลังดีเลยอ่ะ อันนี้คือตัดใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าตัดมาอย่างเงี้ยคือเรายังไม่ต้องล้างครับ เดี๋ยวเราใส่ไปแบบนี้เลย แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ แล้วพอจะทานเนี่ย เราค่อยเอามาล้างก่อนทานนะครับ จะทำให้ถนอมผักได้นานกว่าเดิมนะครับอ่าโอ้โหเยอะมากครับ อันนี้เป็น baby cos นี่ก็เป็น baby cos สีม่วงนะครับผม อันนี้เป็นสีเขียว ทานกันเยอะๆ สุขภาพจะได้แข็งแรงนะครับ ทานผักกัน นี่ก็จะเป็น red colon นะครับ นี่นะครับกำลังดีเลยครับ ถ้าแบบเราตัดตอนที่มันแบบยังไม่ยังไม่ใหญ่จนเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ผักไม่ขมนะครับ นี่ เป็นถุงเลย โอเคใครอยากทานผักไหมฮะ
ครับ เก็บผัก เก็บผักบุ้งฮะ เก็บหมดเลยเนี่ย
เอ๊
เออเอาไม่ครับเอามานะ เอออยู่ไหน เดินมาดิ
อันนี้อันนี้พออย่างอันนี้พอละ
ดูที่เหรอ
ก็เดี๋ยวผมจะ ผมจะแพ็คผักใส่ถุงนะครับผมแบบนี้ นะฮะน่าจะได้หลายถุงแหละผมดูแล้วว่าเพราะว่านี่สองถุงแล้วแล้วถุงเต็มๆเลยนะฮะ แล้วแบบยังผักยังเหลือเยอะมากอ่ะ ดูดิ ขายครับ ใครอยากได้ไหม <laughs> โอ้สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับผม